หลับดีนะเมื่อคืนนะ
นะ เงียบเลย
หลับดีนะ เออ
หลับเงียบเลยนะ
ไม่ได้ยินเสียงใครกรนไหม
เอาชนแก้วกาแฟยามเช้ากันหน่อย
โอเค กาแฟของเราเอง
แฟนเราคาเฟ่ของเรา
ชงเองกินเอง เข้มข้นดีเนาะ นี่
เข้ากับบรรยากาศนะผมว่า
เออ
นะ
โอ้โหพอ ตีสี่ตีห้านี่ไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกนะ เสียงไก่เสียงนกนี่มันมา
เออใช่ใช่ใช่
รอบๆนี่เป็นเพื่อนเราเต็มหมดเลยมันเหมือนมาทักเราอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ดูได้มีหมอกบางๆทางนู้นนะดูนะดูทิวต้นไม้เนาะ
อืม โอ้ต้นไม้ตรงนี้ มันเป็นป่าสมบูรณ์มากเลยนะสังเกตเนี่ย อันนี้เราปลูกไว้หรือว่าเราทำยังไงอนุรักษ์ไว้ใช่ไหม
เป็นป่าที่อนุรักษ์ไว้พยายามดูแลกันไฟเนาะ
อืม
ซึ่งคนทั่วไปที่นี่เขาก็บุกเบิกทำปลูกพืชเชิงเดียวหมด
อืม
แต่ผมอนุรักษ์ไว้
โอ้
ไม่บุกเบิก
แล้ว อยู่ในป่าตรงเนี้ย เราได้ปลูกอะไรเพิ่มไหม
ก็มีโซนทางนู้นก็มีนาข้าว
ครับ
มีปลูก ไม้ผลไปบ้าง มะขาม
โอ
มะขามแล้วก็ปลูกผักหวานไว้
้ ครับ
อีกโซนทางนู้น ตรงนี้ก็มาได้โครงการของโคกหนองนา โคกหนองนาของรัฐใช่งบประมาณของกรมพัฒนาชุมชนนี่แหละ
ตรงนี้นะโซนเนี้ย อืม
เนี่ยที่ขุดอยู่ตรงนี้
ครับ
นะก็ปีที่2ก็มีปลาใน คลองไส้ไก่ในสระเนี่ยมีปลา มีกุ้งปล่อยไว้
โอ้มีการปล่อยปลาลงไปแล้ว
ใช่ปล่อยปลาแล้วปล่อยกุ้งแล้ว
อยู่ในป่านี้ก็มีผักหวานมีเห็ดใช่ไหม
เห็ดก็เอาเชื้อเนอะเราทำเชื้อเห็ด
อืม
ทำเชื้อเห็ดในป่านี้จะเป็นป่าเต็งรังเนาะ
อืม
ก็จะมีเป็นพวกเห็ดไข่เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดในผืนป่าประเภทนี้เยอะเห็ดเพาะ
มีปลูกเพิ่มไหมมีเอาไม้อะไรมาปลูกเพิ่มไหม
มีผมก็ปลูกพยุงเพิ่มปลูกพยุง
อืม
แล้วก็ ผักหวาน
อืม
ผักหวานแซมไปเนี้ยแล้วก็เชื้อเห็ดไปใส่
อืม
ซึ่งจริงเราก็แค่ดูแลไว้
อืม
ดีกว่าปลูกอีกเพราะธรรมชาตินะมันก็จะเกิดขึ้นเองลูกของมันอะไรของมันเนี้ย
อืม นี่มันห่างจากบ้านนิดเดียวเองนะ
ประมาณไม่ถึงกิโลประมาณไม่ถึงกิโล
แต่เป็นป่าเลย เรามองข้างนอกรอบๆนี้มีป่าเลยนะมีตรงเนี้ยเป็นป่าเลย
ใช่ ใช่แล้วก็โซนไปนู่นนิดนึงจะติดกับป่าชุมชน
อืม
พื้นที่เราตรงนี้จะติดป่าชุมชน300-400
ครับ
ไร่
อืม
ซึ่งผมมาอยู่สัก20 ปีนะ
ที่เนี้ย
จากใช่จากที่เราเคยอยู่ในเมืองนะ
อืม
ในกรุงเทพใน อะไรเนี่ยไปทำงานเนาะ
พอมาอย่างนี้เป็นไง
ประมาณนี้เราไปยังบ้านเกิดเนี่ยเราได้ยินชื่อบ้านหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็เป็นป่าโน่นป่านี่แต่มันไม่มีป่าให้เห็นนะ
อืม ครับ
จะไปเที่ยวป่าแต่ละทีต้องไปเป็นร้อยกิโลเด้อยู่บ้านนู้นนะ
โอ้ไกล
พอมานี่มาเจอปลามีปลาอย่างนี้อยู่แล้วอนุรักษ์เลย
happy เลยเนาะ
อนุรักษ์ไว้เลยนะดูต้นประดูต้นนั้นดูได้ไหมต้น10 นิ้ว12 นิ้วได้สบายเลยนู่นต้นเต็งนั่นต้นประดูเห็นไหม
อืม ครับ
อย่างเงี้ยมันก็เป็น
วันไหนเราอยากนอนป่าแล้วก็แวบมาเลย
มาใช่ก็มีเพื่อนฝูงมาจากในเมือง
อากาศ
อยากมาเดินป่าก็ป่าของเราเดินได้
ดีมาก
อยากเรียนรู้ธรรมชาติสมุนไพรอะไร
อยากกินปลาอยากกินอะไรก็ อยู่ในบ่อของเรา
ใช่แล้วก็ชีวิตเราเนาะ
อืม
ชีวิตจริงๆมันก็ โอกาสที่จะทำอย่างเงี้ยไม่ง่ายเนอะ
พอ ผมว่านะพออายุมากขึ้นเนี่ย คนเราต้องมาอยู่กับธรรมชาตินะ
อืม
เออ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ไม่กินกาแฟเดินดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้
ใช่
ดีไหมอย่างเงี้ย
ดีดี มันเป็น
<laughs> ชอบเลยแหละ
พอสุดท้ายเราอาจจะไปสร้าง อะไรมามากมายหลายอย่างเนาะ
อืม
สร้างเงินสร้างทองสร้างทรัพย์สินหนี้สินหลายๆคนนะ
โอ้
พอได้มาอยู่อย่างนี้นะ
สุดท้ายนะ ผมว่าบางคนเนี่ย แข่งกันมาทั้งชีวิตนะแข่งหางานแข่งหาเงินนะ
แข่งแย่งตำแหน่งกัน
แข่ง ขึ้นตำแหน่ง สารพัด สุดท้ายเขาชนะกันที่ไหนรู้ไหม
สุขภาพ
สุขภาพ
นะ
มาวัดกันที่สุขภาพบางคนนี่หาเงินเยอะแยะเลยนอนติดเตียงเนี่ยเป็นไงท่าน มันก็
ไม่
ทุกข์ทั้งบ้านอ่ะ
ไม่เอาอะไรพอถึงป่วยจริงๆไม่อยากเอาอะไร
ใช่
นะอยากเอาแต่ว่าชีวิตรอดสุขภาพดีแค่นั้น
ถูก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 
ใช่ไหม
อยู่กับธรรมชาติมีสุขภาพที่ดีมีเพื่อนที่ดี นะ มีมิตรภาพที่ดี
เนาะ
โอ้มันก็สุดยอดละโอ้เสียงนกเต็มเลยตอนนี้
ไหนนกกวัก
อ๋อ
เนี่ยมันสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
เออ
อันนี้กาแฟหมดแล้วมีชาอีกด้วยเนี่ยนี่ชาด้วยเนี่ย
ไป เหรอ ไก่ป่าเงียบไปแล้ว
ไก่ป่าเจอตัว
พอสว่างขึ้นมาหน่อย
คือไก่ป่ามันก็ขันตัวผู้ขันตัวเมียไปหามันก็เลิกขันเพราะตัวเมียมาหาแล้วทำมานี่เอาฟางข้าวมากองไว้มันก็มาเคลียร์นี่
อืม มันมาในนี้ไหม เหรอ อืมดีเทือนเลยเนาะ
เท่านั้นเยอะ ใช่
ดีมากๆเลยเราอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ อย่างนี้อยู่เป็นร้อยปีนะท่านเนี่ย ธรรมชาติแบบนี้
โอ้ถ้าอยู่แล้วแข็งแรงเท่านี้ก็น่าอยู่อยู่
เออต้องแข็งแรงอ่ะ
ใช่ไหม เด็กถ้ามาอย่างนี้เรามีปางเราก็อยากจะมาก็ได้
ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ไม่ใช่อะไร
อยากกินอะไรก็ซื้อมา
นะใช่กินนี่หิวก็กิน
ทำ เดี๋ยวหากินที่นี่ก็ได้
หิวกล้วยก็กินกล้วย
เออ
นะ
อ๋อว่าแล้วกินกล้วยจากลูก กล้วยปลูกเองปะ
ปลูกเองที่อีกแปลงนึงแปลงนี้ยังไม่ทันให้ผลผลิต
อืม อ๋อแปลงที่อยู่ติดบ้านเนี่ยเนาะ
ใช่ กราบขานะ
เดี๋ยวมันจะกินลูกปลาเนาะปลาดุกเนาะ
ตื่นเช้ามาก็เนาะอาหารปลาอยากกินปลาก็
เออ อืม
บ่ายๆก็ลง
ปลาพวกปลานิลปลาอะไรมีไหม
ไม่ปลานิลจะอยู่อีกบ่อหนึ่ง
อ๋อแยกบ่อ
เพราะตรงนี้เป็นโซนโคกหนองนานะ นี่ก็ทำไอ้นี่ไว้แหล่งลดต้นทุนเรื่องให้อาหารปลาเนี่ย
อ๋อ อันนี้ลงนานยังปลาเนี่ย
อ๋อมีหลายรุ่น
เหรอ
หลายรอบ
เออว่าจะทำท่าหน่อยตรงนี้มัน หมู่บ้านอะไรนะ
บ้านหนองม่วง หนองม่วงตำบลโคกสะอาดหนองบัวระเว
อ๋อ ตำบลโคกสะอาดเหรอตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วเออก็เพลินดีนะ
นะ
มันก็จะโตขึ้นเรื่อย
ใช่อันนี้ก็เป็นอาหารแต่นี่เป็นแหล่งอาหารอีกอย่างเนี่ยทำแซนด์วิชไว้
ๆธรรมชาติมัน
ก็ตัดหญ้าตัดอะไรก็
อันนี้ต้องหาขี้ควายมาใส่
ใช่ใช่ก็เอาเศษไอ้มักไว้
ขี้วัวขี้ควายใส่อีกที
เศษอะไรมักไว้นะ
สร้
เห็นไหมนี่เดี๋ยวพาเดินดูตรงอื่นอีก
างอาหารให้มันธรรมชาติอันนี้ปลาอะไรฮะ
อันนี้มีกุ้งกล้ามกรามมีปลาสร้อยปลาตะเพียนปลานิล
ฮะ มีกุ้งด้วยเหรอ
นี่ปล่อยกุ้งไว้หลายพันตัวอยู่
เออ
แล้วก็ว่าถ้ามากลางคืนเราต้องเอาไฟมาส่อง
โหนี่ ปลาเยอะเลย
นี่ยังไม่ทันโตเท่าไหร่
เออ
นะ
อันนี้ลูกปลาอะไรนะเมื่อกี้เราไปว่าตะเพียน
ตะเพียน ตะเพียน
โอ้อร่อยตะเพียน
ตะเพียนนี่ถ้าชอบกินปลาแดดเดียวมาถึงก็ เห็นไหม
เนื้อ
ใส่ดังแล้วก็ทำแดดเดียวทอดกิน
เนื้ออะไรก็อร่อยตะเพียน
มานี่ก็มะพร้าวนี่มะพร้าวกะทิด้วยนะ เนี่ยมะพร้าวนี่กะทิแท้เลยละ
อืม
ปลูกแต่กะทิไม่ให้มะพร้าวธรรมดามาปน
<laughs> แบ่งเป็นโซนไปเลยใช่ไหม
นะ โซนนั้นอยากเดินป่าก็พาเข้าป่าไปเก็บเห็ดเก็บอะไรนะเห็ด
เออ
นะตอนนี้ยังจัดการยังไม่เสร็จหญ้าเนี่ยเดินเข้าไปตรงนี้นะ
อันนี้ก็เป็นปลากินพืชเหมือนกัน
ปลากินพืช
กินพืชด้วย
ปลากินสัตว์ปลากินเนื้อไม่ได้เอาลงเลย
อืม เออ
อันนี้เนี่ยที่มันเป็นรูปไปนั่นถ้ามันไม่มีหนามเนี่ยมันจะเป็นสเต็ป
เออ
นั่นขอบนี่ตะพักที่หนึ่ง
เออ
อันนี้ลงไปสองลงไปเมตรหนึ่งจะเจอตะพักอยู่อีกด้วยนะ
อืม
แล้วก็ลงไปลึกอยู่ตรงกลางนู่น
อืม
ในแบบมาเพราะว่ามีตะพักเพื่อให้ป่ามันโตเนาะ
ตัวนี้ก็สร้างแหล่งอาหารให้มัน
ใช่ใช่ก็สร้างไอ้ทำเขาเรียกภาษาไม่รู้ทำแซนด์วิชป่านะ
อืม อืม
ก็ค่อยพัฒนาไปทีละก้าว
ใช่ใช่
ทีละขั้น
โอ้ดีดีดีขึ้นมานี่กินไม่ไหวเนาะ
โอ้ยกินไม่ไหวแล้วเหลือเฟือ
อืม ใช่
เหลือกิน
คือก้อนหินนี่ซื้อมาเยอะไหม
หลายบาทอยู่
หลายบาทนะ
มันอยู่ในดินแล้วยกขึ้นมา
เออ
เออ
โอ้ธรรมชาติสัจจันเออสร้างสรรค์นั่นเนี่ย
เออ
สวยเนาะ
สวยสวยสวย
เออกลมๆอืม
มันได้ feel นะ ได้บรรยากาศดูตื่นเช้ามาดูด้วยนะ
สวยดี อืม
พระอาทิตย์กำลังขึ้นดูดิ นี่
เออ
นะ
โอ้โหดีมากแล้ว มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้โอ้
ที่แบบนี้
ต้องเงินเยอะจริงๆต้องมีเป้าหมายชัดเจนจริงๆนะ
ต้องคนรวยนะเนี่ย อันนี้คนรวยนะนี่ได้ใช้ชีวิตอย่างนี้
รวยก็เรียกอะไรอะรวยแบบ
นะ
สไตล์เราเนาะ
เออ <laughs> ไม่ใช่รวยเงินรวยทองนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รวย
รวยวิถีชีวิต
สุขภาพดีใช่ไหม
โอ้ยรวยวิถีชีวิต
อยู่กับธรรมชาติเนาะ
รวยวิถีชีวิตครับโอเค ตื่นเช้ามาแล้วก็ให้อาหารปลา
อืม
เดินดูต้นไม้นะ
อืม
ได้ออกกำลังกายไปด้วย
รดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปใช่ไหม
เออ แล้วก็ไม่มีอะไรมากวน โซเชียลเราก็ปิดไว้ก่อน
อ่า
อืม เดินดูนู่นนี่แล้วก็ จะได้ รีแลกซ์ผ่อนคลาย อากาศก็ดีด้วย อืมเนี่ยฟังเสียงนกนี่ก็เพลินเลยนะ
อ่าฮะ
อืม
ต้นไม้มาในเช้าตื่นมาเด็ดฝรั่งเด็ดชมพู่เด็ดอะไรกิน
ต้นไม้ใหญ่ อืม
ใช่ไหม
ที่เราปลูกเอง
ใช่ปลูกไว้กินเองปลอดสารพิษ
ปลอด ปลอดสารเคมี
ไม่ใช่สารเคมีมันรสชาติดีเพราะเรามีวิชา
อืม
ใช่ไหม
คือหมายว่าที่แปลงเนี้ยเคมีไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงเลย
เนี่ยต้องตัดหญ้าเอานี่คิดดูดิ
ปูปลาที่เรากินก็ปลอดภัยเนาะ
ใช่ เดี๋ยววันหนึ่งต้นไม้มันคุมหญ้ามันก็ตายไปเองธรรมชาติธรรมชาติจัดการธรรมชาติเราคงใช้หลักการนั้น
เออ ดีมาก ถนนหนทางก็เข้ามาสะดวกนะ
หน่วยงานก็ติดเลยนะแต่เป็นลูกรังนิดนึง
อืม ครับ
ก็ธรรมชาติไป
ปล่อยอย่างนี้นะ
ใช่ไหม เห็นต้นไม้ใหญ่ๆบางคนไม่รู้จักนี่ต้นเชือกอย่างเงี้ยเนี่ยต้นเชือกต้น
อืม ครับ
ต้นเชือกนะ
ครับ
นะเสียงไก่ปลาขัน
อืม
นะนั่นไก่ตัวเมียร้อง
มันมีต้นไม้อะ
นะ เห็นไหม เสียงไก่ตัวเมียกระตักนะ
พอมีป่ามีต้นไม้ในชีวิตหลากหลายมันก็อยู่เนี่ย
ใช่ใช่มันก็
อืม
รู้สึกมี
มันก็หาที่อยู่ของมัน
แรงมีพลังเนาะ
อาหาร มันมีอาหารการกินของมันยิ่งเราปลูก ต้นตะกบที่ท่านปลูกไว้อย่างเงี้ยเนี่ยนกก็จะมากิน
อืม ใช่
ปลูกไว้ให้นกมันกิน
เดือนหนึ่งมาอย่างนี้สักครั้งนึงนะมานอนมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นะ
ได้มันต้องมาชาร์จพลังไง
เออเนาะ
พลัง ชีวิตเนี่ยบางทีอยู่กับงานอยู่กับ เมืองมากๆนะ มันก็เร่งรีบกันนะ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็มีมาอย่างเงี้ยเหมือนมันชาร์จชีวิตชาร์จพลัง
อืมทำให้มีแรงกลับไปทำงาน
ทุกคนเนี่ยควรมาแบบนี้บ้างมันจะได้สัมผัส นะ กับธรรมชาติ กลับไปก็ได้มีแรงมีพลังทำงานต่อ
เนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยว
เราไปดูโซนโน้นต่อ
เดี๋ยวพาไปดูอีกช่วง
ครับ
อีกที่หนึ่ง
ครับ